Hello, welcome back นะคะ เริ่มกันเลยจ้าไม่ให้เสียเวลาจ้าแล้ว Did you come to Phuket for applying this job only? Did you come to Phuket for applying this job only? Apply ก็คือการสมัครนะคะ พี่ต้องบอกก่อนว่าวันตอนที่เขาถามพี่อ่ะ พี่จำแบบเป๊ะๆไม่ได้ว่ามันอะไรเพราะมันนานแล้ว แต่คำถามเขาประมาณนี้ว่า คุณมาภูเก็ตเพื่อสมัครงานนี้เลยเหรอ พี่ก็ตอบไปอย่างซื่อตรงและซื่อสัตย์ว่า To be honest ด้วยความสัตย์จริงนะคะ To be honest นะคะ I came here to join cabin crew's recruitment event, but I didn't pass it. And I realized that I have joined for seventeen times already. Maybe it's not my way. So I, de- I decided to be something else. That's why I'm here. And I believe that when one door closed, it will be another one open. ก็คือพี่ตอบว่าด้วยความสัตย์จริงนะคะ เดี๋ยวแปลทีละท่อนเลยเนาะ To be honest ด้วยความสัตย์จริงนะคะ I came here to join cabin crew's recruitment event. I came here to join a cabin crew recruitment event ก็คือฉันมาที่เนี่ยเพื่อที่จะร่วมงานเขา recruitment คือการสมัครงานหางานหาคนเข้าไปเป็นแอร์นะคะ มาสมัคร คือลงมาที่ภูเก็ตเพื่อจะมาร่วมการรับสมัครแอร์นะคะ สมัครสายการบินต่างๆ เออ เออ นั่นแหละ แอร์สายการบินต่างๆนะคะ But I didn't pass it แต่ว่าเราไม่ผ่านเข้าไปนะคะ And I realized that แล้วฉันก็คิดขึ้นมาได้ว่า I have joined for seventeen times already คือฉันร่วมมา ฉันร่วมมาประมาณ สิบเจ็ด ครั้งแล้วที่ฉันไปสมัครนะคะ Maybe it's not my way มันอาจจะไม่ใช่เส้นทางของฉันก็ได้นะคะนะคะย้อนกลับไปนิดนึง I realized that ฉันเหมือนตระหนักขึ้นมาแล้วนึกขึ้นมาได้ว่าแบบ เออว่ะ อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ I have joined for seventeen times already ฉันไปสมัครมาตั้ง สิบเจ็ด ครั้งแล้วนะ แต่ถ้าคนที่พยายามต่อไป พี่มีเพื่อนหรือน้องที่เขาสมัคร สี่สิบ ครั้งนะจ๊ะ แต่เขาได้นะ เออค่ะเขาพยายามต่อไปนะคะ พี่อาจจะแบบว่าตัดสินใจเป็นเพราะว่าพี่สมัครตอนอายุเยอะแล้วด้วยนะคะอ่ะ I have joined for seventeen times already. Maybe it's not my way. Maybe it's not my way. มันอาจจะไม่ใช่เส้นทางของฉันก็ได้ So I decided to be something else. So I decided to be something ฉันตัดสินใจเลยว่า ฉันจะเป็นอย่างอื่นละนะคะ I decided to be something else นะคะ ฉันเป็นอย่างอื่นแล้วนะคะ That why I'm here. That why I'm here. นั่นหมายความว่าทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ หมายถึงว่าตอนที่เราไปสัมภาษณ์ที่โรงแรมใช่ไหม เขาเขาถามเราเราบอก ก็นี่บอกว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่ ประมาณนี้ And I believe that and I believe that และฉันก็เชื่อว่า when one door close, it will be another one open. When one door close, it will be another one opened. และฉันก็เชื่อว่าเมื่อประตูมันหนึ่งบานหนึ่งมันปิดอ่ะ มันจะมีอีกบานที่เปิด อ่ะ พี่พูดประมาณนี้ โอเคนะหวังคงเป็นประโยชน์นะจ๊ะ อ่ะ โอเค ใครจะเอา pattern นี้ไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ เอาแล้วแต่ไปประยุกต์ใช้เลยนะคะ พี่รู้ว่าน้องๆบางคน grammar เป๊ะปังอลังเวอร์ แต่ว่าพี่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาคำถามต่อมาเขาถามว่า How do you know about this hotel? How do you know about this hotel? คุณรู้จักโรงแรมนี้ได้อย่างไร แต่ถ้าน้องใช้กับบริษัทเขาอาจจะถามว่า How do you know about this company? How do you know this firm? อย่างนี้ก็ได้นะ ได้หมดนะคะ เขาบอกว่ารู้จัก อ่ะย่อกับของพี่ก็จะเป็น How do you know this company? นะคะ คุณรู้จักอ่ะขอโทษค่ะ <laughs> How do you know this hotel? นะคะ คุณรู้จักโรงแรมนี้ได้อย่างไรนะ พี่ก็ตอบว่า I knew from my friend. She worked at here and she told me about this position is available. I knew from my friend as she worked at here and she told me about this position. ช้าๆแล้วกันนะคะ I knew from my friend ฉันรู้จักจากเพื่อนของฉัน as she worked at here แล้วหล่อนก็ทำงานที่นี่ and she told me about this position
Is vacancy.
หล่อนเป็นคนบอกฉันว่าตำแหน่งอันนี้มันยังว่างทวนนะคะ วันนี้มีสองคำถามที่ตอบไปนะคะ ก็คือ Did you come to Phuket to applying this job only? Did you come to Phuket for applying this job only? ที่สองนะคะ How do you know this hotel? How do you know his hotel? ต้องเห็นว่าพี่ก้มบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ชอบลืมตัวชอบพูดนอกบทนะคะ คือถ้าพูดก็จะพูดปรืดยาวไปเองเลยนะคะ ต้องพยายามให้ตัวเองอยู่ในในบล็อกที่คิดว่านี่คือเป็นคำตอบของเรา ไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะแบบสอนคำอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยมันจะแบบขี้เกียจเปิดมาย้อนดูอะไรอย่างเงี้ยจะงงนะคะอ้าวหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ตอนนี้ด้วยสถานการณ์ของโควิดนะคะ ก็มันรุนแรงขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีหลายคนที่ต้องเปลี่ยนงาน แล้วก็สู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็เตรียมงานใหม่ก็ fit firm ตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ไปเตรียมสัมภาษณ์งานใหม่นะคะ ถึง อย่างที่บอกค่ะ when one door close เมื่อประตูด้านหนึ่งมันปิด it will be another one open เดี๋ยวมันก็จะมีอีกบานหนึ่งเปิดขึ้นมาในชีวิตของเราอยู่ดีนะคะ สู้ต่อไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย